ครับพามาดูผัก สวยๆนะครับจากฟาร์มกชกรเขานะครับ นี่ก็ ขออนุญาตถ่ายเขาแล้วนะฮะ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น Red Oak นะครับผม สามสิบห้า วันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มี กรีนโอ๊คด้วยนะครับเนี่ยใบสวยเลยนะครับผมนะฮะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นคอสนะครับผมนะฮะ นะฮะ ผักสวยมากนะครับผักปลอดสารพิษนะครับผม ปลอดสารพิษแน่นอนครับผม นี่ นี่ครับผมสวยงามทีเดียวเนาะ ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องสุขใจไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายที่ฟาร์มคุณกชกรนะครับผม นะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการฉีดพ่นฮอร์โมนนมสดนะครับ ตอนเช้าๆเพื่อผักเขาจะได้มีความกรอบอร่อยนะครับ นี่ครับ เขาจะได้กรอบอร่อยนะครับ นี่ฮะก็จะให้อาหารน้องเขาตอนเช้าๆนะครับผม นี่ก็จะเป็น คอสแล้วก็กรีนโอ๊คนะครับตัวนี้จะเป็นเรด
ให้เยอะๆหน่อย ดูดิ ขาว กรอบมากเลย เขียวมากเลย ถ้าใบมันๆอย่างเงี้ยแสดงว่าปุ๋ยดี ปุ๋ยได้ดี ได้ปุ๋ยกำลังดีนะคะ ไม่เยอะเกินไป ผักกำลังกรอบและหวานมาก
อันนี้เป็นอะไรเอ่ยครับ
อันนี้ ทดลองทำแบบใส่กระถางดูนะคะ
ใส่กระถางเนาะเป็นผักสลัดกรีนโอ๊คเนาะ
ค่ะ แล้วก็จะมีส้มจี๊ดด้วย สามกระถาง สี่กระถางเนี่ยเป็นส้มจี๊ดด้วย เราลองดูก่อนค่ะ
อันนี้น้ำอะไรเอ่ยส้มๆเนี่ย
อันนี้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองค่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอืม
เอาไว้บำรุงให้สารอาหารพืช เพราะว่าที่สวนกชกรเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีพวกไข่ พวกนมอะไรต่างๆ
อืมโอเค อันนี้เป็นพริกนะครับพริกปลูกในตะกร้านะครับ อายุน้องเขาประมาณยี่สิบวันนะครับผม นะฮะปลูกใส่ตะกร้านะ นะฮะตะกร้าพลาสติกอย่างนี้นะครับ นะฮะก็มี เนี่ยข้างบนก็จะใส่พวกใบไม้นะครับผม ดินร่วนซุยดีนะครับผม พริกเขาชอบแบบนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาให้สารอาหารกับ ผักไฮโดรโปนิกเรายามเช้านะคะ ในนี้ก็จะมี ในนี้ก็จะมีฮอร์โมนนมสดนะคะ เราจะใช้น้ำถังนี้ก็จะประมาณห้าลิตร ถังห้าลิตรนะคะ กับ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะใส่จะใส่ยี่สิบซีซี แล้วก็จะใส่กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ทำเองนะคะ กากน้ำตาลนี่ทำทำเอง แล้วก็ ใส่ประมาณยี่สิบซีซีเหมือนกัน นะคะ ไอตัว ไอตัวบล็อกอยู่ไหนเนี่ย ไอตัวปิดมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้สารอาหารกัน เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยทำไมเราต้องให้ตอนเช้า เพราะตอนเช้าเนี่ยผักมันจะปากมันจะเปิดนะคะ ช่วงเวลาแบบเนี้ย ปากมันจะเปิดรับสาร พร้อมกินข้าวกินน้ำอ่ะพูดภาษาบ้านเราเลย พร้อมกินข้าวกินน้ำ นะคะ ไป ดิฉันก็ หิ้วเลยนะคะ อันนี้คือผักไทย อันนี้เพิ่งเอามาลองนะคะ อ่า ก็จะมี ขึ้นช่ายลองดูนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B เป็นสารธาตุอ่ะเขาเรียกอะไรนะ สารอาหารที่ครบนั่นแหละ สาร เอ บี เนี่ย อ่า แล้วก็จะมี ต้น ผักอีตู <laughs> ผักใบแมงลัก <coughs> อืม ก็จะให้แต่ตอนเช้านะคะ สารอาหาร เพราะว่า ผักปากเขาจะเปิดตอนเช้า แต่ตอนเย็นเนี่ย คือผักเขาจะหมักอ่ะ ยาเส้นหมักเขาเรียกว่ายาเขาไล่แมลงนะ ไม่ฆ่าแมลง แค่ไล่มันกลิ่นมันอ่ะ เราก็จะใช้น้ำเยอะหน่อย <coughs> เอากลิ่นฉุนๆไล่แมลง นะคะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลย ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง ใดๆเลยนะคะ อันนี้คือพร้อมแล้ว
นี่ นี่ฉีดพ่นอะไร
อันนี้ ฮอร์โมนนมสดกับกากน้ำตาล เพื่อว่า
ฉีดเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มันกรอบมันหวาน ผักจะกรอบ
อ้าวทำไม ทำไมต้องฉีดตอนเช้า
เพราะว่ามันจะเริ่มผักจะเริ่มปาก ปากเขาพร้อมรับสารอาหารตอนเช้าค่ะ
อันนี้อันนี้ผักกี่วันครับเนี่ย
อันนี้ผักสามสิบ สามสิบห้าวันนี้ได้มั้ง
สามสิบห้าวันอืม
อืม
สามสิบห้าวันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
กรีนโอ๊คค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เรดโอ๊ค ตัวนี้เรดโอ๊ค
เรดโอ๊ก
อืม
เรดโอ๊กก็ red กับแดงใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะ เรดโอ๊คเนี่ยนะ ถ้ามันโดนแดด อันนี้ใส่ไว้ผิด ถ้าโดนแดดสีจะแดงกว่านี้ แต่อันนี้คือเราเอาไว้ที่มีสแลน แล้วก็มีผ้ายาง สีเขาจะได้แค่นี้ เรดโอ๊กเนี่ยถ้ายิ่งโดนแดดยิ่งแดงนะคะ แต่เอาไว้ผิดที่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
สามสิบ
มันก็จะมีอยู่
สามสิบวันเหรอ
สามสิบห้าวันแล้ววันนี้
สามสิบห้าวัน
อืม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ช่อเบลอเลยพร้อมแล้ว พร้อมทานได้แล้วกำลังกรอบกำลังหวานเลย
อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
กินได้แล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้หวานกรอบ
ใช่
อืม
เด็ดเด็ดก็ได้
ครับผม
นี่
อ๋อ เด็ดแล้วจะ เขาจะมีความกรอบใช่ไหมฮะ
ใช่เห็นไหมแค่เด็ดก็กรอบแล้วเห็น
อันนี้ใบมัน
ไม่ไม่สวยแต่เดี๋ยวจะชิมให้ดู
อ๋อจะจะกรอบกรอบ
อืม
อืม กินได้นะ
อืม อร่อย
ไม่มีสารพิษนะ
ไม่มีสารพิษใดๆเลยค่ะ ที่สวนนี้ไม่มีใส่สารพิษอันนี้ก็จะเป็นนมสด
อืม สารพิษไม่มี
นมสดเนี่ยทำให้เขากรอบและหวาน อายุประมาณนี้จะทำให้เขา
อันนี้ อันนี้ผักอะไรเอ่ย
อันนี้ cos ค่ะ green cos
คอส อ๋อ green cos อันนี้น้องเขากี่
ใช่
กี่เดือนฮะ
อายุเท่ากันสามสิบห้า
สามสิบห้าวัน
เซตนี้สามสิบห้าหมดเลย
สามสิบห้าวัน เอาพาไปดูอีก อีกต้นหนึ่งหน่อย นั่นอันนั้นอะไร
อันนี้ Green Cross เอ้ยไม่ใช่ กรีนโอ๊ค เออ อันนั้น Red Cos อันนี้ กรีนโอ๊ค โอ้โห ผักเยอะนะ ผักสลัดชื่อเยอะ
อันนี้ กรีนโอ๊ค นะ
อืมไม่ใช่ green cos
อันนี้น้องเขา กรีนคอส
ใช่ไหม green cos หรือ กรีนโอ๊ค กรีนโอ๊ค อันนี้เพิ่งจะเพาะ
นี่สามสิบห้าวันเหรอ
ใช่ นี่ดูต้นใหญ่ๆนี่
มาดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้เพิ่งจะเพาะเหรอ
อันนี้
เล็กๆพวกนี้
ใช่ เพราะวันที่เก้าเอง
อืม อ๋อ
อันนี้สามสิบห้าวันเหมือนกันนะ
อันนี้เราต้องฉีดทุกเช้าเหรอ
ใช่ ให้อาหารเขา แต่ว่าต้องให้สามสิบวันขึ้นไปถึงจะให้สารอาหารเขาได้นะเขาพร้อม นอกจากนั้นก็คือเราเราไม่ได้ให้สารอาหารอะไรเขาเลยนะ <coughs> เขาเราให้แต่สารอาหาร เอ บี เขา ถ้าสามสิบวันขึ้นมาแล้วหรือยี่สิบห้าวันน่ะ ให้ได้เลย
อันนี้เขาเรียกผักอะไรเอ่ย
เคลค่ะ
อันนี้เคลเหรอ
ใช่
อืม
เคลนี่เป็นราชินีเลยนะ
เคล
เป็นราชินีของผักเลยนะ
อ๋อ เคล เคล อายุน้องเขาเท่าไหร่
รู้สึกจะสักสิบกว่าวันเองค่ะ อันเนี้ย
สิบสอง สิบสามวันได้
ใช่ พอพอวันที่สิบวันที่เก้าเอง
ประมาณนี้ ประมาณนี้ สิบกว่าวัน เคล
ตัวเนี้ย สารอาหารแร่ธาตุคือทุกสิ่งทุกอย่างนี้คือผักทุกชนิดคือตัวนี้ถือว่าสารอาหารเยอะมากและเป็นราชินีของผักเลยนะ
ตัวนี้แพง เอาง่าย
แพงสิ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาท
ๆอ๋อ ตัวนี้แพง
อ่า ถ้าใคร
แล้วมันกรอบหวานอร่อยไหม
ถ้าใคร หวานอร่อยมากเลย ตัวนี้นะ
อ๋อเหรอแล้วถ้าเทียบกับ
อืม
Red Oak อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็โอเคนะคะ
อืม
พวกนี้เขาจะเขาจะมีวิตามินอะไรแต่ว่าสู้เคลไม่ได้
แต่ตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าหมูกระทะเขาชอบไม่ใช่เหรอ ตลาดหมูกระทะ
หมูกระทะแล้วก็พวกอ่าพันธุ์อะไรน่ะ เคลเขาเรียกอะไร
อ่าที่เขาไปพันสลัดโลสลัดโลอ่ะเอาตัวไหนที่พันสลัดโลอ่ะ
โลน่ะเออ ก็ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้เนี่ย Red คอ Red Oak เนี่ยอืม
กรีนโอ๊กเนี่ยนะ
อ่า กรีนโอ๊กเนี่ยอืม
อ่ากรีนโอ๊คนี่พันสลัดโล
เออ
อืม อันนี้ตลาด
ใบล่างๆเนี่ยบางทีมันโดนแดดนะ มันบอบบางก็ไม่เป็นไร
อันนี้แม่แม่ค้าตลาดชอบใช่ไหม
ใช่
อ๋อทำสลัดโล
สายสลัดสาย
สายสลัดจะชอบ
เล็ก เออ
แต่ถ้าสายหมูกระทะเนี่ยแนะนำตัวนี้ Red Oak
ใช่ ได้หมดกินได้หมดค่ะ
อืม Red Oak อันนี้สายหมูกระทะ
กินกับส้มตำก็ได้ กินกับยำก็ได้ได้หมด กินเปล่าๆก็อร่อยเอออร่อย
สายหมูกระทะจะชอบตัวนี้ อ๋อ ต้องดูตลาดให้เป็นว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วคอสเนี่ยเขาไปกินกับอะไรเอ่ย
อันนี้ก็
หืม
กินกับพวกสลัดทำสลัดได้แล้วก็พัน
เหรอ
อันนั้นอ่ะพัน
เหรอ แล้วดูฝั่งนี้หน่อย อันนี้เพิ่งลงใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เพิ่งจะลงเอง
อ๋อ นี่เป็นต้นเล็กๆอืม
อืม
อันนี้กรีนโอ๊กเนาะ อืม กรีนโอ๊ก
อันนี้ผักกาดผักกาดอิตาลีค่ะ
ผักกาดอิตาลีเหรอ
ใช่
อ๋อ แต่หน้าตาเหมือนกรีนโอ๊ค
เดี๋ยวรอบต่อไปจะมีบัตเตอร์เวียมาแล้วก็
ผักกาดอิตาลี
butterhead มาจะเหมือนดอกกุหลาบเลยรอก่อน
อืม ไอตัวนั้นนะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไอตัวนั้นอะไร
เคลค่ะ เคลนี่ปลูกเยอะเลยค่ะ ได้ราคา
ตัวนี้กี่วันละ
อันนี้ก็เก้าวันพอวัน
อันนี้ ครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องสุขใจไปด้วยกันนะครับ ก็จะนำเสนอสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโออัปเดตกันอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับผมเป็นผักไร้สารพิษนะครับ ปลูกด้วยโฟมนะครับ ระบบน้ำนิ่งนะครับ เป็นผักสลัด ที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ ซึ่งหารับประทานได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นผักสลัดจากฟาร์มกชกรนะครับ ขอบพระคุณคุณกชกรด้วยกันละกันนะครับ วันนี้ที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ลืมช่องเรานะครับ ที่แวะเวียนกันมาชมอยู่อย่าง ต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ทางทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ จะนำสาระดีๆและความสุขแบบนี้มามอบให้กับท่านผู้ชมตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผม